วันนี้จะมาซื้อน้ำอ้อยนะคะ วันนี้จะมาซื้อน้ำอ้อยจ้า น้ำอ้อย พรุ่งนี้ไว้ให้สามขวดเลย
ได้ครับ
นี่นะคะว วิธีการบีบน้ำอ้อย โดยใช้เครื่อง อ๋อ มันมันบีบได้ถึงสองครั้งเหรอ สองครั้ง ตอนนี้หลานชายทำน้ำอ้อยขายนะคะ อ๋อ ใช่ได้สองครั้งจริงๆอะนะ มันยังมีน้ำอยู่นะ
มีน้ำอยู่น้ำใช่
อันนี้เป็น เอ่อ เป็นอ้อยที่ปอกไว้นะคะ เออ เป็นอ้อยที่ปอกไว้ นะ ก็จะไหลลงนี้นะคะ น้ำก็จะไหลลงนี้ อันนี้เป็น เอ่อ กองเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้ากองนะคะ กองสะอาด
ผ้าขาวบางผ้าผืน
กี่ชั้นเนี่ย สี่ แปดชั้น
แปดชั้น
แปดชั้นเลยค่ะ ผ้ากองนี่ต้องแปดชั้น นั่นถือว่าอันนี้ก็สำเร็จ สำเร็จเลยนะคะ ใช้ได้เลย สะอาดเรียบร้อยค่ะ อ้อย อ้อยที่จะเอามา เอ่อ ทำนี่ก็ต้องเป็น เอ่อ ที่ไม่ ไม่แก่มากนะคะ แล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปนะคะ ลำ ลำต้องกำลังดีนะคะ นะคะ อันนี้ต้องกำลังดีเลยนะคะ ถึงจะมีน้ำนะคะ ถึงจะมีน้ำ แล้วก็ให้ ให้รสชาติหวาน หวานเป็นธรรมชาตินะคะ เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ สั่งได้ ใช้ชื่ออะไรอ่ะ ใช้ชื่อยัง ยังไม่ใช้ชื่อเหรอ ยังไม่ใช้ชื่อค่ะ แต่สั่งได้นะคะ สั่งได้ นะคะ วิธีการทำนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นอ้อยที่ยังไม่ปอกนะคะ นี่เป็นอ้อยที่ยังไม่ปอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เป็นแบบนี้ซื้อมานะคะ ซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะ เขาขายเป็นกิโลหรือเป็นอะไร
โลโล
เป็นโลใช่ไหม ขาย
โลละตอนนี้ห้าบาทห้าสิบ
เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ เราซื้อมาเป็น เป็นอย่างนี้นะคะ ห้าบาทห้าสิบ แต่มันสวยนะ สวยมากเลยอ่ะ แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นเกรด เอ ใช่ไหม
ใช่อ้อย
สวย สวยมากเลยอ่ะ
อ้อยดีอ้อยลำใหญ่
อ้อยลำใหญ่ อ้อยลำใหญ่นี่จะให้น้ำเยอะนะคะ แล้วก็หวานนะคะ หวานสดชื่นค่ะ ซึ่งหลานก็ทำอันนี้ไม่ได้เติมน้ำตาลเลยนะคะ เป็นธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้เว เวลา เอ่อ เวลาบดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รีดนะคะ รีดน้ำออกแล้วก็จะเหลือเป็นซังนะคะ เป็นซังแบบ ก็จะเอาไปทำการปลูกต้นไม้ได้นะคะ เป็นเอาไปปลูกต้นไม้ ให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นไม้ได้นะคะ อืมน้ำมันก็จะออก น้ำมันก็จะออกตรงนี้อ่า มันเต็มหรือยังเนี่ย
ยังฮะไม่เต็มหรอก
แน่ใจ
อ้อยไม่เยอะ
ทำไมมันเลยขึ้นมา
มันจะล้นอะไรตอนแรกอ่ะมันไม่ยอมลง
เออ อ๋อ เออ โอเค โอเค พรุ่งนี้เอาไว้ให้สามขวดเด้อ ใส่บาตรนะ
ครับผม
โอเค โอเคค่ะ ก็ เอ่อ จบนะคะ วิธีการมา มาดูวิธีการ เอ่อ บีบน้ำอ้อยนะคะ การบีบน้ำอ้อย ซึ่ง เอ่อ หลานก็จะทำไปขายทุกวันนะคะ ไปทำงานแล้วก็เอาน้ำอ้อยไปขายด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะคะ ขวดละสิบบาทนะคะ ขวดละสิบบาทสั่งได้นะคะ นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็ มาสั่งน้ำ มาสั่งน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็เออมาชมวิธีการการผลิตน้ำอ้อยนะคะ โดยวิธีการเอ่อธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ